สวัสดีพี่สมายนะคะ
มามาครับทานด้วยกัน
พี่ลีบอกสวัสดีน้องตะวันยอแสงค่ะ กินด้วยคนพี่เจนมากินค่ะน้องตี้ขาหมูเยอรมันอร่อยมากเลย ขอบคุณน้องตี้บอกมีฮักแท้ในวงแล้วพี่เจนก็เลยเปิดคู่กันกับเจนจิลาไปเลยไงเพราะว่าเดี๋ยวก็คงได้ปิดไลฟ์นั่นแหละแต่เมื่อตอนเที่ยงอ่ะ
โหบ้านเป็นต้นเสียว
ต้นพักเสียวเดี๋ยว
ต้นเสียวนะ ใบ เบาหวาน กินข้าวเบิดถ้วยแล้วข่อยบ่ซื้อเลย
หิวซะแล้ว
หิวเหรอ อยากอยู่ตำบักหุ่งเล่าก็ได้นะ
อร่อยนะ นัวนัวเนาะ
แกงหอยกำ
เวลากินข้าวอย่าไปร้องเพลง อร่อยจังเลย แม่ วันนี้พามาชมบรรยากาศทุ่งนาค่ะ บรรยากาศทุ่งนายามเย็นๆที่พุทธมณฑลสาย 5ค่ะทุกคนดูบรรยากาศนะคะ
จังได้ จึงลอยมาได้ทุกวัน
<laughs> ร้องได้แค่ท่อนนี้ท่อนอื่นร้องไม่ได้ เพราะเดี๋ยวเขาจะเปิดเพลงแล้วเดี๋ยวเจนก็จะไลฟ์สดไม่นานค่ะแล้วก็อาจจะปิดเสียง วันนี้เรามาทานขาหมูเยอรมันค่ะดูสิคะ น่าทานไหมคะทุกคน มันต้องหันกล้องมาทางนี้เนาะกรอบอร่อยมากเลยค่ะทุกคน แม่ขนมเค้ก
สวัสดีจ้าสงวนคุณสงวน อ่อนละไม
นี่ค่ะพี่ลีคนสวยพี่ธนพรสวัสดีพี่ลีนะคะ มีแต่เราใช่ไหม มีแต่น้องหนิงพี่ธนพรแล้วก็เจนใช่ไหมที่ไปที่
ลมเย็นมาก
ลมเย็นนะพี่ตู่นะ
ลมมาก บรรยากาศดีมาก
สวยงาม เกษตรกรบ้านๆสวัสดีค่ะ บื้อ โอเคมุมนี้ได้ละ
อันนี้ต้นยอนะ
อามเก็บหวย เอาบ่ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะ
ให้ดูบรรยากาศ
ดูปลาบุ๋งบุ๋งใหญ่เลย แล้วพระจันทร์แบบไม่ใช่โมงเย็นใช่ไหม ก็เลยรีบไลฟ์หน่อย เดี๋ยวกลัวเพื่อนๆถามหา เผื่อเพื่อนๆคิดถึง ทำเลสวยทำเลดีอ่ะ
สะอาดสะอ้าน
ค่ะทักทายตอนเย็นๆค่ะ แล้วก็มีแกงคั่วหอยขมอร่อยอร่อย มาทานแกงคั่วหอยขมค่ะ
ทาน
ทกขสิทกขไปธนาคารบ่ดาละนี้
กินนั้นที่เขา น้องเอ๋ยใจจากไกล นะ
ไปลองเพลง
ลองได้อยู่นะ นี่ไงฮะ
แม่ขาหมูอร่อยมากเลยค่ะ
เสิร์ฟเรียงก็ได้ค่ะ เขาก็เสิร์ฟใครก็เสิร์ฟเรียง
แม่ขนมเข่งก็สวัสดีดารณีค่ะ เลยไม่ได้ถ่ายรูปนี้เลยเพราะกล้องไม่ว่าง
อ้าว แต่สีดอกฟ้องๆสีม่วงๆปะ
ดอกช่อม่วงดอกอะไรนะ
ดอกข้าวม่วงเหรอ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องตี้บอกมีฮักแท้ในวงเราพี่เจนก็เลยเปิดคู่กันกับเจนจิลาไปเลยไงเพราะว่าเดี๋ยวก็คงได้ปิดไลฟ์นั่นแหละแต่เมื่อตอนเที่ยงอ่ะเที่ยวลาวไหนใครไลฟ์ ไปไม่เป็นเลย สวัสดีค่ะคุณตะวันยอแสงสวัสดีค่ะพี่ธนพรสวัสดียามแรงค่ะคน หวานไหมน้ำอ้อยหวานเนาะ น้ำอ้อยหวานหวาน อยากเด้ ทานขาหมูด้วยกันค่ะ
ลม ตัวแฟนว่า
รีไปเที่ยวลาวเปล่าเนี่ย พี่ตู่อันนี้เขาเรียกดอกอะไรนะ ว่าเดี๋ยวเขาจะเปิดเพลงแล้วเดี๋ยวเจนก็จะไลฟ์สดไม่นานค่ะแล้วก็อาจจะปิดเสียง สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกพญานาคค่ะเที่ยวลาวพี่วิทย์ก็ไม่ไปเที่ยวลาวพี่วิทย์อยู่ไทยอย่างเดียวพี่วิทย์อะ ลมแห้ง
ปฐมครับ
น่าอร่อยค่ะคุณตะวันยอแสงบอกสวัสดีจ้ะน้องเจนสวัสดีค่ะพี่ศรีสวัสดิ์ชื่นเต้นนะคะสวัสดีค่ะโอ้ยโอ้ยพี่ บรรยากาศดีมากเลย สวัสดีน้องดารณีแม่ขนมเข่งสวัสดีดารณีจันทบุตรนะคะ แม่ขนมเข่งก็สวัสดีดารณีค่ะ เลยไม่ได้ถ่ายรูปนี้เลยเพราะกล้องไม่ว่าง
อ้าว
บอกไงคะ
กินอาหารอร่อยได้พลังบวก
สวัสดีพี่เจนจีราประโมนตาสวยๆจ้าพี่เจนจีราอยู่อีกช่องนึง
บรรยากาศดีมากครับ
<laughs> อ๋อกลับกล้องตรงไหนเนี่ยอ้าวดารณีพอปิดเพลงแล้วหายไปไหนดารณี
ดารณี
กรอบอร่อยมากเลยค่ะทุกคน แม่ขนม
ข้าวกำลังออกรวง
ข้าวกำลังออกรวงสวยๆเลยค่ะ บรรยากาศดีๆพี่น้องแสบตา สวยมาทักทายตอนเย็นค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะพี่ลีพี่ธนพรสวัสดีพี่ลีนะคะ คุณตะวันยอ
เฮี
กลางทุ่งนา
ยไปไหนอะ
ทำงานสิคะคนเขามีหน้าที่
ถามดีๆนะ
อะไร
จะไปเกี่ยวเขาวะ
อย่าไปเกี่ยวเขาบ่ดีจ้าลูกสาว ดารณีก็สวัสดีนะคะ แม่ขนมเข่งก็สวัสดีพี่กบนะคะมาส่งกำลังใจให้จ้า ดาราพี่ลีบอกสวัสดีน้องตะวันยอแสงค่ะ กินด้วยคนพี่เจนมากินค่ะน้องตี้ขาหมูเยอรมันอร่อยมากเลย เฮงๆนะคะทุกคน มุม360องศา ดีค่ะ ลูกพญานาคบอกสัญญาณขาดขาด คุณลาตีนวลศรีสวัสดีค่ะสัญญาณไม่ค่อยดีใช่ไหมคะ
ขาดขาดหลุดหลุด
หยุด มีใครบอกว่าอะไรนะถ้าลูกค้าเข้ามาจะเสียงเงียบๆสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราก็ พาเพื่อนๆสวัสดีจ้ะน้องเจนสวัสดีค่ะแม่แต่พระอาทิตย์สวยนะเนี่ย ดูพระอาทิตย์สิมองเห็นพระอาทิตย์ไหม เนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะตกดินสวยๆเอาบ่
<laughs>
ยังไม่5 โมงเองเขาทำงาน
อันนี้เขาจิ้มอะไรเนี่ย
ได้ อ๋อคือไปเห็น bye bye นะจ๊ะดารณีจันทบุตร bye bye นะคะแม่ขนมเคง พี่กบบอกว่ามาส่งพลังบวกค่ะขอบคุณพี่กบมากจ้า มาทานด้วยกันค่ะพี่ธนพร สวัสดีค่ะพี่ตะวันยอแสง
ครับ ทานข้าววันนี้ทานข้าวกลางทุ่งนา
ลูกพญานาคสวัสดีค่ะ
ทอง แต่ทีนี้เราเนี่ยไปเอาขอ10 นาทีมันไม่มีลูกค้า